สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Battlefield 1 นะครับ การบันทึกไลฟ์บันทึกคลิป ก่อนไปต่างประเทศไป เริ่ม let's go EP 2 ยังไม่ได้พักเลยเนี่ยอันนี้ต่อเนื่องกันมาเลยนะเนี่ย ก็นั่นแหละ เราจะลุยกันต่อ ดูซิว่าเราจะต้องไปไหนต่อ ก็ดู แป๊บหนึ่งนะ
God almighty, that's a field gun's turret.
พระเจ้า
Edwards, have a recce up ahead. If there's a gun, you'll need to deal with it.
รอแป๊บหนึ่ง นะ
If things go sour, we'll come in black.
เดี๋ยวผมพักแป๊บ
Otherwise, we'll bring Bess up.
<coughs> โอเค let's go มา พักหายเหนื่อยแล้ว สเตลไม่มีในหมู่โจร มาเลย
Gib auf!
ก็
Ich mach
ได้ละ
tut's nicht!
เฮ้ยมันจะเอาปืน แต่ปืนนี้ไม่ยิงเรา ไม่เอาเราจะปืนพก โอเคเดี๋ยวฟาร์มก่อน แป๊บนึงไป ว้า ได้ลูกซองเหรอสวย อันนี้อะไร ระเบิด นี้ดีของดี ไม่เอา ไม่เอา
Edwards, there you are. Magic driver, that's magic. Wouldn't even know there was a war on, eh?
โอเค
Hang back, I'm pushing through the wire.
ดันให้หน่อยเปิดเฮ้ย
I can't see a damn thing. Edwards, get up front and lead us through. Don't get too far ahead.
อ่ะ ไม่รู้ไม่ชี้ไปละ เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดตำแหน่งให้ มันบอกว่าอะไรนะบอกอะไรมั้งนะไม่รู้ stealth ได้แล้วกัน stealth ได้ไหม stealth ได้ปะล่ะ ฮ่าฮ่าฉันมาแล้ว
Komm her, du Schwein!
มาดิ ระเบิดเหรอ ลูกกระจอก กระจอก ลูกกระจอกเฮ้ยอะไรวะ หนีก่อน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 ลุยเลยลุยเลยกระตุกเหลือเกิน สวยมากเพื่อน เฮ้ยทำงานดีดิ เพื่ออะไรวะอะไรวะ นะ มีตรงไหนต่อ โดนแดก เชีย ไป let's go ตรงนี้รอให้เพื่อนเดินมา เปิดให้หน่อย เดี๋ยวซ่อมรถให้มาเดี๋ยวซ่อมรถให้
Tell you what, I'm glad you're on our side, Edwards.
มันต้อง เปิด
Watch yourself. We'll deal with this.
ไป ปุ๊บกระโดดขึ้น
I can't see the damn. Get up front and lead us through. Don't get too far ahead.
โอเค ไม่รู้ เปิดก่อนได้เปรียบอ่ะคำนี้ยังใช้ได้อยู่นะ เปิดก่อนได้เปรียบไง เราจะปั๊บอ้อมไปอีก อ้อมไปไกลอีกไกลกว่านี้มันจะมีมุมหนึ่งมุมงามๆอ่ะ เนี่ยแหละสเตล นี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้ป่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยไม่ใช่มุมนี้แต่เป็นมุมไหน <laughs> วิ่งตุ๋ยวิ่งตุ๋ยมุมไหนวะมุมนี้มุมนี้มุมนี้ มุมนี้แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่มุมนี้อ่ะช่างเถอะ เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน ไปไหนจ้าอีหนู โอ้เจ็บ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  ทำอะไรอ่ะ อ๋อ มา รถจะพังแล้วเหรอมาเดี๋ยวซ่อมให้ เดี๋ยวซ่อมให้ โอ้ยไม่เชีย ไม่รักษารถเลย คนเล่นเนี่ย ไปต่อไปต่อเร็วเร็วเร็ว สนุกจังเลย ไปไหนต่อเนาะ เฮ้ยกินน้ำแป๊บ ตรงนี้มันจะต้องเปิดตรงนี้ สดชื่น โอเคหลบให้
I need you to watch our back. Bess took a beating on that one. We nearly lost her. Well, according to the map, we should soon be out of these sodden woods. We need to get across this here bridge, and then it shouldn't be much further. I still need you to scout up ahead.
มันอธิบายอะไรบางอย่าง แต่เราไม่เข้าใจ โอ๊ย
On the bridge! Germans, let 'em have it!
ไปไปไป ได้เลยตามนั้น ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว ปาเข้าไปใน สวัสดีครับอย่าพึ่ง อย่าพึ่งยิงน้อง ตายตายตาย อะไร อะไรเนี่ยฮะ ลงซ่อมเรือ ลงซ่อมเรือล่าอะไรซ่อมเรือเฉยเลย เฮ้ยอย่าพึ่ง เฮ้ยซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนเฮ้ยรอกันก่อนดี <laughs> เฮ้ย ช่างมันช่างมันมันให้เราซ่อมเราก็ เวียนหัวหรือยังฮะ อุ้ย ของดี อุ้ยอันนี้ดีกว่า อันนี้ปื
There's a bunker on the ridge up ahead. Looks well defended, too.
นยิงรถถัง
Those field guns could quickly ruin our day. You go in, clear out those guns. We'll move up and finish the job.
อะไรนะอธิบายใหม่ได้ไหม ไม่ทันโอเคช่างมันไปก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ ผมบอกแค่นี้แหละเปิดก่อนได้เปรียบ นี่แล้วกัน อ้อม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 ขวาอ้อมซ้ายอ้อมซ้าย เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะเสียงรถถังเหรอรถถังปะ อย่าเมเต อย่าเพิ่งเห็นเขาเด้อ แล้วรถถังเรา เฮ้ยมันวนมันวน โอ้ย เห็นด้วย เห็นด้วย <laughs> มาดีก็มาดีปืนยิงรถถังน็อกนอนนอน เริ่มละเริ่มละเริ่มละ เริ่มไม่จะดีละเริ่มไม่ดีละ reload ครับ โอ้ยเราต้องตีขวาก่อนตีขวาดีกว่าตีขวาง่ายกว่า ตีขวาหน่อย โอ้ย เราต้องจัดการไอ้ป้อมระเบิด ตีอันนี้ก่อนเออนี่ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> อย่าเพิ่งตายนะ ดูที่มี อะไรบ้าง เฮ้ย <laughs> มาจากไหน มาจากไหนก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะกด R เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเสียงละ เสียงรถถัง จัดไปหนึ่งดอกจัดไปหนึ่งดอกก่อนงามๆโอ้ยมันยิงหนู ช่วยด้วย อุ้ยแต่รถถังเรากำลังจะพังกลับไปกลับไปกลับ ซ่อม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  ซ่อมซ่อม ซ่อม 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 ยิงหน่อยเพื่อน เฮ้ยชิบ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 ซ่อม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 บัฟบัฟบัฟอึ๊บอึ๊บ อึ๊บไป เออ ดูรถหลังด้วยเฮ้ย สู้ไปสู้ไป สู้ไป ไม่ไหววะไม่ไหววะ ต้องทำอะไรสักอย่างละต้องทำอะไรสักอย่างละ อะไรสักอย่างก็คือ ไหนวะ อยู่ไหนคันไหน เจอละเจอละ ทำอะไรสักอย่างก็คืออย่างนี้ไง ไหวไหมเพื่อน ไหวไหม ไหวอยู่ไป Let's go เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ เฮ้ยมันเยอะมันเยอะ ระเบิดเจเนต จูเขาเรียกว่าจู เงยมันมีรถถัง เฮ้ยอันนี้แหละต้องการ มาดิ เอ้ยมันใช้ยังไงวะ มันใช้ยังไง ไม่ไหววะ เบื่อละเบื่อละเบื่อแล้วนะเบื่อละเริ่มไม่ชอบใจมานี่ดิ อ๋อมันต้องรีโหลดก่อน สวยรถถังระเบิด อ่า
That's enough fun and games for a Tuesday.
อ๋อ
Get in and drive, Edwards. Let's get out of here.
ซ่อมซ่อมซ่อม กลับไปที่รถโอเคกลับไปที่รถ
Good work, boys. You've done Pritch and Finchy proud.
อ๋อเรียบร้อย
Let's get Bess out of here.
ผ่าน Yeah let's go ผ่านสักที ว่าจะผ่านได้อะโถเอ้ย โอ้โหดึกเลยเหรอเนี่ย ขี่รถมาดึกมาก
Bess, give us a break. Give us a break.
Yeah. What, Edwards, what?
อะไรขึ้น
So she needs new spark plugs.
ผมต้องการ สเปคพุชคืออะไร
Check how far that village is.
ดูที่ว่าหมู่บ้านมีอะไร
Can you see it, son? Can you see the village?
เห็นอะไรไหม
Yes.
เห็น
Yes, I see it.
เห็น สิ
And what about our tanks? Can you see any of our tanks down there?
เห็นแท้งไหมรถถังอะ
Edwards.
ไอ้วัด
Yeah. But they're not ours anymore.
Not out animal คืออะไรวะ
Sounds like whatever Bess needs is down in that village.
All right.
โอ้
Let's go, Edwards.
เข้าใจละ let's go ไป
Let's go.
Good luck.
โชคดี คือไปคนเดียวเหรอ ไปสองนี่หว่า คนนึงเป็น
Come over here.
ทางนี้ เหมือนกันจะ
That tank is going nowhere and he'll be dead by morning.
แถมมัน
We're fucked.
What's it? You're just going to abandon the mission, are you?
Don't you get it? Finch, Pritchard, all of us.
โอ้ย
We've been fucked all along.
If that's what you want, McManus, then just go.
แต่ถ้า มัน
Don't you ever talk to me like that.
อะไรวะอ่าน
I've ran more fucking missions than you have had hot dinner, son.
ไม่ออก
McManus, just fucking go.
โอเคไม่รู้แปลว่าอะไรนะน่าจะตีกันอยู่แหละก็เดือดอยู่เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
Well, so much for we're all in this together. All right, find the parts, get the tank running, don't die.
คืออะไรอ่ะ <laughs> ภาพลวงตา ภาพลวงตาภาพลวงตามาโถเอ้ย นี่เป็น tower เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดู tower มีอะไรบ้างเฮ้ยมีปืนแฮะ แล้วก็เฮ้ย snipe เฮ้ยของโปรด โอ้ยกระตุกมาก จะดูไหวไหมเนาะ กด Q mark 1 2 3กระตุกกระตุก3คน 1 2 3อุ้ยไม่ตาย 4ตัวท้ายอยู่ไหน เจอละ มันแอบอยู่ เอาไงดีลง เฮ้ยอ้า <laughs> หลับซะนะหนู ได้ปืนละ อันนี้คือ น่าจะเป็น ตัวจุด เครื่อง โอเค ไป
Nice one.
ได้หนึ่ง ละ
One down, three to go.
โอเค มันจะไม่มี ข้างในก็อุ้ยมีปืนที่จะแจก ให้กับเรา ก็คือปืนพกเลยนะอุ้ยปืนพกเก็บเสียงเหรอ เฮ้ย โอ้ยนี่มันของดี พกเก็บเสียงถ้าในเก็บเสียงคือของดีที่สุดละ การลอบสังหาร แล้วก็ เราก็จะมี Watch Tower ของเราตรงนี้เกิดขึ้น วิ่งขึ้นไปฮะ Let's go กด Q เพื่อที่จะ mark ครับผม ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ป๊าบ 1 2โอ้ชิบชิบชิบ มันรู้ตำแหน่งไวมาก โอ้ยแย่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 อันนี้ไม่ดี โอ้ยกระตุกไหม เฮ้ยก็ มันเรียกกำลังเสริมมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอประทับบ่าหน่อยละกัน ผมแค่มาเอาอันนี้เอง อันเดียว ได้แล้วก็ไป
Halfway there.
ได้แล้วก็ไป ได้แล้วผมก็จะไป ไปแล้วผมไปแล้ว ผมได้สิ่งที่ผมต้องการแล้ว คุณจะตีกันหรือคุณจะยิงใครก็เชิญ เอ๊ะดูก่อนว่ามีปืน โอ้อันนี้ของดี อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยสไนเก็บเสียงอีกอันหนึ่งเหรอเฮ้ยอันนี้ดีกว่า โอ้ปืนเก็บเสียงด้วย ต้องเคลียร์ใช่ไหม เฮ้ยเสียงอะไร อย่าทำตัวอ้องอย่าทำตัวอ้อง เอ้ยมาดิ อย่าทำตัวอ้องนะ เข้าใจไหม เฮ้ย เชี่ยเอ้ย มา เตียวแตก มีอยู่จริง เรียกว่า stealth แตกไม่ได้เพราะเราไม่ได้ stealth แต่แรก <laughs> ถือว่ามันถูกต้องนะ มา โอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะ ตาย หลบล่างหลบล่างหลบล่าง สวย8 นัดเปลี่ยนปืนก่อน เฮ้ย ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ หนีขึ้นมาทำไมอ่ะหนีขึ้นมาก็ตายดิ เฮ้ย เฮ้ย หรือว่านี่มัน มา ไปแล้วครับพี่ มีดอยู่ไหนมีดมีดมีด ฮ่าฮ่าเฮ้ย มา มามามา โอ้ยโดนยิงโดนยิง ตาย ถอยก่อนถอยก่อน หนีไปลูกมาหนีไป เจอละ สุดท้ายปะ ต้องกลับไปที่
Just one more.
อ๋อเหลืออีกอันเดียว เหลืออันเดียวหรือต้องกลับไปเนี่ยงง กลับดิ ไม่ต้องสู้ มาให้แตกตื่นแล้วก็จากไป ว้าดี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  เอาอยู่ตรงนู้นดีกว่ามันต้องเข้าไป เฮ้ย ไอ้ที่เปิดหมออ่ะเปิดหมอ โอ้ยโอ้ย อย่าแตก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 ลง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 ไม่ใช่ ยิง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 ตาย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  ตายตายตายแง้มแง้มตายแง้มแง้ม เฮ้ยใครมันอยู่ โอ้ยตายไอ้มันโปไอ้นี่มันโปมันโดนยิงมันยิงโดนนะมันโป โหนกหูมันโหนกหูเฮ้ย โอ้ยโอ้ย ชิบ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 มาพ่อมา ไม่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  หนีก่อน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  ว้ายเยอะ ไม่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 ใช่เกม หนี หนี หนีให้ได้ เพราะทุกอย่างหนี อย่าวิ่งมา บอกว่าอย่าวิ่งมา หนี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  <laughs> กระสุนไม่พอ ไวมาก ยิงหำ ยิงไข่ยิงไข่ อ้อม อยู่ไหนวะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ชิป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  นี่เอาระเบิดไปกิน ตูม ตูม ระเบิดไปกินเลยตูม เฮ้ยเจอละอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย โอ๊ยอย่าเพิ่งยิงโดน เรา สุดท้าย
That's all of them.
โอเคโอเค โอเค
Now back to Bess.
กลับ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  เดือดมากปะโท กว่าจะได้กลับ เหลือเกินอ่ะ กลับมาแล้ว เอา เอา เอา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  อ๋อไม่มีอะไรสเตลได้เนียนมากบอกเลย มาแล้ว ทำแล้ว ทำแล้ว มับ เฮ้ย cutscene ที่กระตุก ก่อนจะแทงต้อง ไหวไหม
I lost my way back there.
There's no right way in a place like this.
ไหวอยู่
We'll find one.
โถ่เอ้ย
You're the driver.
ไหวคือคนขับ โหยแต่มันรถถังมันใหญ่จริงนะเนี่ย ซ่อมเป็นด้วยทั้งซ่อมทั้งขับ
Nice work, boys.
เป็นงานเล่นที่ฉีกที่สุดแล้วล่ะในการ
Yeah. We did good, didn't we?
<laughs> เล่นเกม
Aye.
Right, sir, that's the last of them.
Let's get her moving.
เอาลองดู
I've done everything right. Everything.
ทุกสิ่ง
My whole sodding life.
อุตส่าห์ไปบุก ขนาดนั้น
All I've done is live my life by the manual.
ติดสิ
By the manual! What's wrong with you?
เกิดอะไรขึ้น
You stupid bloody machine! Now, come on.
เอาหน่อย
Come on, Bess. Pull yourself together and work with me here.
โชยดูทำอะไรได้บ้าง มั่วมั่วมั่วนี่ มั่ว
Fuck's sake, I thought you liked to bloody well fight!
แล้ว มัน <laughs> เอาว่ะต้องโดนตีก่อน
She likes it when you swear,
เขาน่าจะชอบนายนะเอ็ดเวิร์ด ชอบแบบดุดัน
All right, Edwards. Rendezvous is past those hills in the distance. Just mind that village down there.
ไป
All right, lads. Hang on. Here we go. Left flank.
อย่าพึ่ง
Capture tanks moving into the village.
เขาจะปิดคลิป มันก่อน
Steady, lads. We're well behind Jerry's lines now.
โอเคครับถ้า ใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
No way of knowing what we're up against.
ผมด้วยนะครับผมมาเจอกันในคลิปหน้านะครับผม
That's a cheerful thought.
คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ก่อน
Come on, lads. We've held together this long.
แล้วเจอกันนะครับผม ผมก็จะต่อเนื่องไป
Let's not fall apart now.
เลย โอเค
Old Bess has got us this far,
เนี่ยมัน พูดอะไรไม่รู้นะก็พูดไปเลย
and she'll get us all the way if
ไป